พ่อแท้ๆเมาย่ำยีลูกวัยสิบเอ็ดแม่ไม่เชื่อครับอ้าว วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ตำรวจที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ควบคุมตัวในรักครับอายุ สามสิบสาม ปีมาสอบสวน หลังได้รับการประสานจากปลัดอำเภอบางน้ำเปรี้ยวพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ นะครับ ซึ่งร่วมกันเข้าช่วยเหลือเด็กหญิง เอ อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเขาบอกว่าถูกในรักซึ่งเป็นพ่อแท้ๆในกระทำการชำเรามานานนับปีครับ ปลัดอำเภอบางน้ำเปรี้ยวบอกว่าเรื่องนี้เด็กหญิงเนี่ย ได้ไปเล่าเรื่องที่ถูกพ่อกระทำเนี่ยให้กับเพื่อนบ้านฟังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้มาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนผู้ใหญ่จะมาแจ้งที่อำเภอเนี่ยจนกระทั่งประสานงานตำรวจมาควบคุมตัวไปสอบสวนเนี่ยนะครับ พร้อมมีการประสาน นะครับว่าที่ ร้อยตรีศิรพงศ์โพคินวงศ์หิรันนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้นำเด็กเนี่ย ไปอยู่ในความดูแลชั่วคราว ก่อนพาเด็กไปตรวจร่างกายนะครับซึ่งแม่ของเด็กตอนแรกไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริง จนกระทั่งได้ฟังจากปากลูกสาวถึงกับช็อกตกใจร้องไห้โฮครับ ขณะที่ตำรวจสอบสวนในรักอ้างดื่มหนักครับ และควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นี่เพราะลูกโตเป็นสาวนี่ไม่ได้ล่วงละเมิดลูกสาวนะแค่ถูๆไถๆเท่านั้นเองนี่ครับเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้สอบสวนนะครับก่อนแจ้งข้อหา ส่งดำเนินคดีต่อไปครับ